Simple Logo Design Adobe Illustrator ออกแบบโลโก้ง่ายๆ ใครก็ทำได้ Ep.36 นะครับ เราก็มาเริ่มจากเครื่องมือ Artboard Tool เลือก New Artboard จากนั้นก็มาที่เครื่องมือ Rectangle Tool จิ้มค้างไว้มาเลือกเครื่องมือ Ellipse Tool กดจิ้มค้างไว้เลือกสร้างวงกลมหนึ่งวง วงกลมวงนี้มี fill เป็น None มี Stroke เป็นสี Black ไปก่อนนะครับ Stroke มีความหนาที่ 40 point เมื่อสร้างวงกลมมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาที่เครื่องมือ Eraser Tool นะครับ จิ้มค้างไว้มาเลือกเครื่องมือ Scissor Tool เป็นเครื่องมือกรรไกรนะครับ เลือกตัดจุดนี้ 1 จุด แล้วก็จุดนี้อีก 1 จุด หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนเป็นเครื่องมือ Selection Tool เลือกวงกลมวงนี้ในด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ delete ทิ้งไป เราจะใช้แต่ส่วนนี้สำหรับเส้นของอันนี้นะครับ พี่ก็จะมาที่ตรงนี้ แล้วก็มาเลือกเป็นรูปแบบของเส้นเป็น with profile 1 แบบนี้นะครับ เมื่อได้เส้นมาเรียบร้อยแล้ว พี่ก็นำเครื่องมือ selection tool มาวางไว้อย่างนี้นะครับ เกิดลูกศรโค้งๆ เราก็จับหมุน จะหมุนสักประมาณนี้ เมื่อได้แบบนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็เลือกเส้นอันนี้ไว้ มาที่ Effect มาที่ Distort and Transform เลือก Transform ตรงนี้พี่จะเลื่อนมาแบบนี้ไปได้เห็นฝั่งนี้ด้วย ติ๊ก Preview นะครับสำหรับตรงพี่ต้องการเส้นอันนี้นะครับ มาอีก 2 ชิ้นนะครับ ให้มีลักษณะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นตรง horizontal นะครับ พี่ก็จะเลื่อนนะครับ เลื่อนเป็นเครื่องหมายเลื่อนไปทางลบ อย่างนี้ เราจะเห็นว่ามันเห็นช้า เราจะจับเลื่อนแบบนี้เลยก็ได้โอ้ตรงนี้ต้องป้อนค่าก่อนนะครับ เป็น2 copy นะครับ ขอโทษทีครับเนี่ยครับ เป็น2 copy แบบนี้ ตรงนี้ป้อนค่าไปเป็น 57 พิกเซลนะครับ ลบ 57 จากนั้นตรง vertical ก็ต้องเลื่อนไปด้วยนะครับ เนี่ยครับ เลื่อนอย่างนี้มันช้าเราก็มาเลื่อนตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้เป็นลบ105นะครับ จากนั้นก็มาที่ rotate ตรง angle นะครับ เราก็จะปรับ ตรงนี้ก็ปรับเช่นกันครับ ปรับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ พี่จะหยุดอยู่ที่ลบ30 องศา ซึ่งมันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ เมื่อได้อย่างที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็คลิกโอเคออกมา จากนั้นก็ยังคงเลือกวัตถุชิ้นนี้เอาไว้ มาที่ Object สั่ง Expand Appearance จากนั้นก็คลิกเมาส์ขวาสั่ง Ungroup แล้วก็มาเลือกทีละอันนะครับ ใส่สี สีเขียว แล้วก็สีแดง ส่วนข้างล่างนี้ก็เป็นสีเทาแบบนี้ เทาเข้มอีกหน่อยหนึ่งครับ หลังจากนั้นเราก็เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยเราก็เลือกทั้งหมด แล้วก็กด Ctrl G เป็นการกรุ๊ปนะครับ จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า artboard เพื่อความสวยงาม เสร็จเรียบร้อยครับ Simple Logo Design Adobe Illustrator ออกแบบโลโก้ง่ายๆ ใครก็ทำได้ คุณทำได้แน่นอนครับ ลองทำดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนyura555 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ